เลิศอีกแล้วนะคะน้องลิซ่าหลังจากช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะเธอถูกจัดอันดับนะคะเป็น IG ค่ะผู้ทรงอิทธิพลนะคะติด Top 10 นะ10 คนแรกจาก Top 1,000 นะคะอินฟลูเอนเซอร์ค่ะในสหรัฐอเมริกากันเลยทีเดียวค่ะแน่นอนค่ะว่ายังไม่มีคนไทยคนไหนนะทำแบบนี้ได้มาก่อนนะคะซึ่ง 10 อันดับแรกค่ะก็มีแต่ตัวแม่ทั้งนั้นเลยนะคะอย่างเช่นค่ะอันดับที่1ค่ะเป็นของคุณไคลี่เจนเนอร์นะคะส่วนอันดับที่2ค่ะก็เป็นของคุณอาริอานาแกนเดรค่ะแล้วก็อันดับที่3ค่ะเป็นของเซเลนาโกเมสนั่นเองนะคะเป็นต้นค่ะและก็ในวันนี้ค่ะก็มีเซอร์ไพรส์นะคะมาฝากแฟนๆอีกด้วยนะคะเมื่อเขาค่ะมีการนับสถิตินะคะยอดคนกดไลค์ค่ะใน IG ของคนดังๆทั่วโลกนะคะว่ามีใครเนี่ยมียอดคนกดไลค์เยอะที่สุดในปีนี้นะคะและน้องลิซ่า blackpink ค่ะก็ติด Top 3 นะคะอยู่ในอันดับที่3ของโลกอีกด้วยล่ะค่ะโอ้ก็ไม่ธรรมดานะคะเนี่ยโดยอันดับที่1ค่ะเป็นของไคลี่เจนเนอร์นะคะส่วนอันดับที่2ค่ะก็เป็นของบิลลี่ไอลิสนะคะซึ่งดูแล้วเนี่ยแต่ละคนค่ะก็มีผู้ติดตามใน IG นะคะสูงๆทั้งนั้นเลยค่ะแต่น้องลิซ่าค่ะแม้ว่าผู้ติดตามจะน้อยกว่านะคะแต่ก็เบียดขึ้นมาค่ะอยู่ในอันดับที่3ได้นะคะแล้วก็ใกล้เคียงนะกับพวกเขามากๆค่ะกับยอดคนกดไลค์นะคะ 1,000 ล้านไลค์นะซึ่งห่างจากบิลลี่ไอลิสนะคะประมาณแค่2ล้านไลค์เท่านั้นเองค่ะก็ดูจากตัวนี้นะคะคุณไคลี่เจนเนอร์ค่ะเธอมีผู้ติดตามเยอะมากเลยนะคะอยู่ที่283 ล้าน follower ค่ะคนกดไลค์ให้เธอเนี่ยอยู่ที่นะคะ 1.6 พันล้านไลค์ค่ะส่วนของคุณบิลลี่ไอลิสนะคะผู้ติดตามของเธอค่ะอยู่ที่ 96.2 ล้าน follower นะคะคนกดไลค์อยู่ที่ 1.2 พันล้านไลค์ค่ะแล้วก็น้องลิซ่าค่ะผู้ติดตามใน IG ค่ะอยู่ที่ 67.6 ล้าน follower นะคะคนกดไลค์ค่ะอยู่ที่ประมาณนะ 1,000 ล้านไลค์ค่ะก็เรียกได้ว่านะไม่ธรรมดาค่ะเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์จริงๆนะคะเก่งมากค่ะสุดยอดมากๆเลยนะคะแบบนี้ค่ะปีหน้าค่ะรับรองได้ว่านะคะติด Top 10 นะอินฟลูเอนเซอร์ของสหรัฐอเมริกานะแบบยาวๆกันไปเลยค่ะแอดก็เอาความปังของเธอนะเอามาอัปเดตให้ดูแล้วกันค่ะเห็นเขามีการนะคะจดสถิติกันด้วยนะคะเกี่ยวกับยอดคนกดไลค์ใน IG นะคะของเหล่าบรรดาเซเลบคนดังนะคะเนี่ยค่ะน้องลิซ่าค่ะติดอยู่ใน Top 3 นะคะอยู่ในอันดับที่3กับเขาด้วยค่ะก็ก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า